กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่วงเป็ดน้อยคอยมุกนี้เล่นไปแล้วนี่หว่า คลิปวิดีโอนี้ครับเราจะไป Talk and Trade กันครับผมกับ godly เก่าที่ถูกนำกลับมาเล่าใหม่นะครับเพื่อนๆ อัปเกรด Titan Cinema Man พร้อมกับลายเซ็นสุด exclusive จากช่อง cee zaa นะครับจริงๆเราเคยเทรดกันไปแล้วสำหรับอัปเกรด Titan Cinema Man เมื่อนานมาแล้วนะครับเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมแต่ว่าครั้งนี้เรากลับมาพร้อมกับลายเซ็นไงนะครับเพราะว่าผมเข้าได้แบบเป็นร้อนในและลิ้นมันพันกันดีจริงๆ อากาศร้อนด้วยช่วงนี้พิษสุนัขหมาบ้ากำเริบไม่ใช่แล้ว มีเพื่อนๆหลายคนนะครับอยากให้ผมเปิดตู้ไปรษณีย์เรามาดูตู้ไปรษณีย์กันก่อนก่อนที่เราจะไปเริ่มเทรดนะครับวอตหนึ่งจดหมาย อ๋อลืมไปไม่ใช่ ไอ ดี cee zaa นะครับผม ไอ ดี นี้เอาไว้เทรดนะครับแต่ว่ามีเพื่อนๆส่งมาครับผมเขาบอกว่าผมขอ Astro Titan Cameraman ได้ไหมครับอยากได้มากพร้อมกับแนบ gem มาด้วย หนึ่งพันห้าร้อย gem นะครับเพื่อนๆแล้วก็ Red Laser Cameraman หนึ่งพันห้าร้อย บวก Red Laser เอาไปขายได้ร้อยหนึ่งเป็น พันหกร้อย เดี๋ยวผมจะลองหาให้ก็แล้วกันนะ หนึ่งพันหกร้อย gem นะครับผมไม่รู้ว่าจะได้ Astro Titan Cameraman หรือเปล่านะครับเพื่อนๆ ขอคัดลอกชื่อไว้ก่อนนะครับโอเค นอกจากจะเทรดแล้วเรายังต้องหา unit ให้กับเพื่อนของเราด้วยนะครับทุกคน หนึ่งพันห้าร้อย gem มีหรือเปล่าเนี่ย Astro Upgrade Titan Cameraman นะครับเพื่อนๆ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เป็นราคาที่ถูกที่สุดในเซิร์ฟนี้เพื่อนก็ให้ unit มาอีกหนึ่งตัวนะครับนั่นก็คือ Red Laser Cameraman เราขายได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะผมว่าหนึ่งร้อยห้าสิบน่าจะออกอยู่เดี๋ยวผมขอตั้งขายก่อนนะ Red Laser Cameraman หนึ่งร้อยห้าสิบ gem บวกกับ หนึ่งพันห้าร้อย เป็น หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ gem นะครับผม Trading Astro and เจ็ดสิบเจ็ด gem for good offer ผมจะลองยื่นข้อเสนอให้กับเขานะ หนึ่งพันห้าร้อย gem บวก Red Laser เผื่อจะได้นะครับ เอ้ามีคนดึงไปแล้ว ไม่มี unit และตอนนี้มีแต่ gem นะครับผม หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เดเพราะว่าเมื่อกี้นี้เราขายไปหนึ่งร้อยห้าสิบ บวกกับ unit ตัวนี้ซึ่งมีลายเซ็นสุด exclusive จาก cee zaa ไปด้วยได้หรือเปล่า เอาวุดบินลัดฟ้ามาที่ United States จะมีหรือเปล่าห้องนี้ลองดูนะครับเพื่อนๆ หนึ่งพันแปดร้อย gem แต่ gem ก็ยังไม่พออยู่ดีนะครับเรามี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ขาดอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ งั้นผมตั้งขายตัวนี้ได้ไหม ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า gem ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะครับราคาปกติเขาขายกันก็ สิบหก gem แต่ว่าอันนี้มีลายเซ็นนะเพื่อนๆ สิบหก gem เนี่ยผมบอกเลยซื้อเปิดเองก็กล่องละห้าร้อยนะครับซึ่งไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลยมีเพื่อนๆบางคนบอกนะครับผมว่าหมด gem ไปเป็นแสนนะสำหรับ Hyper Upgrade Titan Speakerman เนี่ยซื้อเปิดกล่องเองนะครับเพื่อนๆแล้วกว่าจะได้ unit ตัวนี้เอามาขายได้ สองหมื่น gem สงสารมากนี่ไง มีคนเปิดแล้วนะครับผมได้ไหมได้ไหมเพื่อน hyper โอ้ยเห็นกล่องใหญ่ๆตกใจหมดคิดว่าจะเป็น hyper มาแล้วครับผมสำหรับข้อเสนอสุด exclusive หรือเปล่าจากคนแรกว่าไงเอ่ยขอดูข้อเสนอหน่อยสิ สองพันห้าร้อยเก้า gem บวก basic อ๋อมีลายเซ็น สองตัว มีลายเซ็นสองตัวตีเป็นเลขกลมๆตัวละประมาณสองร้อยนะครับ Camera Woman เป็น สองพันเก้าร้อยเก้า gem ครับเพื่อนๆ ผมว่ายังน้อยไปสัก สามพัน up ไป ข้อเสนอคนถัดมาอัปเกรด Titan Cinema Man หนึ่งตัวตามด้วย Love Laser Cameraman สองตัวครับผมเพื่อนๆและปิดท้ายด้วย Leprechaun Cameraman Leprechaun Cameraman ตีเป็นเลขกลมๆก็สี่ร้อย gem สี่ร้อยเฮ้ยอันนี้ได้นะ เอาเลยไหมล่ะ งั้นก็ จัดไปครับผมน่าจะได้มั้งผมว่าลองดูนะเพื่อนๆไม่มีคำว่าลองอ่ะมีแต่เทรดไปเลยนะครับผมเทรดไปแล้วไปแล้วไปแล้วอัปเกรด Titan Cinema Man ขอดูราคาลาฟเลเซอร์หน่อยนะครับตัวละสองร้อยถึงป่ะเนี่ย ไหนอะลาฟเลเซอร์ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบก็พอได้อยู่ Leprechaun ห้าร้อยโอเค อันนี้ได้เลยงั้นผมตั้งขาย Leprechaun สี่ร้อยเก้าสิบเก้าก็แล้วกัน ส่วนลาฟเลเซอร์ก็เอาเป็นร้อยห้าสิบตามเขานะครับเพื่อนๆพอเราได้เงินมาแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปซื้อ unit และก็ส่งให้กับเพื่อนของเรานะครับผมที่เขาอยากจะได้ Astro อัปเกรด Titan Cameraman ครับ Crystal Shop dot com เว็บเติม Robux ราคาถูกมีบริการ Toilet Tower Defense Blox Fruits และทุก map ที่ gift ของได้มีสุ่ม ไอ ดี ด้วยนะและมี toy code ของแต่งตัวสุดเท่สนใจใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจแอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอนลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับเย้ขายออกแล้วครับผมสองตัวเลยนะตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบยังเหลือ Leprechaun ครับ ออกอีกแล้วครับผม Leprechaun Cameraman เพื่อนๆโอเคทีนี้เรามาหาซื้อ Astro อัปเกรด Titan Cameraman กันเมื่อสักครู่นี้ผมดูเจ้าอัปเกรด Titan Cinema Man ไม่มีลายเซ็นนะครับราคาอยู่ที่ สองพัน วัตมีลายเซ็น หกพัน gem เลยเหรอ แพงไปปะเนี่ย ห้องเมื่อกี้ที่เราเจอ หนึ่งพันแปดร้อย gem สำหรับ Astro อัปเกรด Titan Cameraman เพื่อนๆว่าจะยังอยู่หรือเปล่าครับ หนึ่งพันแปดร้อย อันนี้ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า gem ได้อยู่นะโอเคกดซื้อมาเลยครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็มาส่งให้เพื่อนของเรากันครับทุกคน Astro อัปเกรด Titan Cameraman ชื่อของเขาคือมัฟฟินหนึ่งสองศูนย์สองห้าห้างวดนี้มาแน่เลขท้ายสองตัวไม่ใช่หวยโอเคพร้อมกับแนบข้อความไปด้วยนะครับผมได้ มาแล้วนะครับ Happy Birthday ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับวันเกิดเอาเป็นว่า Happy Birthday ล่วงหน้าก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ Astro Upgrade Titan Cameraman ส่งถูกคนใช่ไหมมัฟฟินหนึ่งสองศูนย์สองห้าห้าโอเคถูกแล้วกดส่งไปเอ้ยมีเงินพอดีเลย แต่ภารกิจของเรายังไม่จบนะครับผมเพื่อนๆการเทรดเมื่อกี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นนะครับเรายังเหลืออัปเกรด Titan Cinema Man เวอร์ชันไม่มีลายเซ็นอยู่เลยแล้วทำไม Marketplace หายเนี่ย อ๋อ มาผิดทางอีกแล้ว มาเพื่อนขอดูข้อเสนอหน่อย Titan Clockman Santa ที วี Man และปิดท้ายด้วย Easter Speakerman ครับผมยังไม่ใช่ตัวสุดท้ายเพราะสุดท้ายจริงๆคือ สี่ gem ขาดทุนยับเลยนะครับผม ข้อเสนอคนถัดมา Sinister Titan ที วี Man มีลายเซ็นนะครับ แล้วก็ Exclusive Booster Case มีลายเซ็นเหมือนกัน แต่ว่า Exclusive Booster Case มีลายเซ็นเนี่ยผมเห็นคนขายอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย gem นะ ส่วน Sinister ผมไม่แน่ใจในเรื่องของราคา มีตัวไหนที่มีลายเซ็นอีกหรือเปล่า ถ้ามีอีกสักตัวเนี่ยเอาเลย ไม่มีเพื่อนๆ มีลายเซ็นแค่สองอย่างนะครับ ขอเช็คราคา Sinister แป๊บ ราคาเท่าไหร่ ไหน Sinister Sinister แปดร้อยเก้าสิบเก้า gem อันนี้เป็นราคาปกติ ส่วนมีลายเซ็นเขาขายกันอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ก็ยังขาดทุนอยู่ดีนะเมื่อกี้ ถ้าผมแลกไป งั้นเราจะตั้งขายเจ้าอัปเกรด Titan Cinema Man ไปด้วย สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ gem ผมจะขาย สองพันสองร้อยห้าสิบ gem ก็แล้วกัน ส่วน Mech Bunny Titan เนี่ยผมเห็นราคาไม่ถึง สามพัน gem มีลายเซ็นยูทูบเบอร์เหมือนกันนะครับ ผมก็เลยซื้อมาปล่อยต่อในราคา สามพันสามร้อยสามสิบ gem ว่ายังไงเอ่ย อัปเกรด Titan Cinema Man มาด้วย แสดงว่า unit ตัวนี้จะต้องเป็นของเขาอย่างแน่นอนนะครับ offer เฮ้ย ได้อยู่ เขาให้มาสามตัวเลยนะครับผม แต่หมายถึงให้เราอะ offer เขานะ ว่ายังไงล่ะพ่อหนุ่มข้อเสนอของเราเป็นไงบ้าง เฮ้ย เขาเอาจริงนะเนี่ยเพื่อนๆ ดูดิ เมื่อกี้เขาออกไปแล้ว อ๋อ แต่บอกให้เรา add ผมจะ add อะไรไปดี add เอาเป็นตัวฟาร์มอีกสักตัวไหม เฮ้ย นี่ไงเราเหลือตัวนี้อยู่ ได้อยู่ ข้อเสนอเรายังไม่กระตุกจิตกระชากใจเขาพอเพื่อนๆ คนถัดมายื่นข้อเสนอให้เป็น Healer ที วี Woman นะครับ Healer ที วี Woman ราคาเท่าไหร่ ผมขอเช็คแป๊บหนึ่งได้ไหม สองพันสามร้อย gem ราคาพอๆกันเลยกับ Godly เก่า งั้นยังไม่เอานะครับเมื่อกี้ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ gem บวกกับ unit พวกนี้นะครับผม อันนี้ตีเป็นเลขกลมๆนะ ห้าสิบ gem ห้าสิบ gem เนี่ยถือว่าปล่อยยากแล้วนะครับผม แต่ว่าพอขายได้อยู่ครับ ห้าสิบ สองตัวก็เป็น สองร้อย นะครับผม อันนี้ ยี่สิบ ก็แล้วกันอะซออัปเกรดไททัน ส่วน Titan Drillman ก็ ห้าร้อย gem ประมาณ สองพันสามร้อย อ่ะผมว่านะ ถ้าเรารับข้อเสนอของเขานะครับผม แต่ว่าเขาให้หมดตัวเลยนะ เชื่อผมเหอะว่าเขาให้หมดตัวจริงๆ ขนาดตัว basic เขายังให้มานะครับ พอแล้วเพื่อน เยอะเกินไปแล้ว นี่น่าจะเป็นตัวฟาร์มเงินที่เขาใช้เป็นประจำเลยมั้งเนี่ย พอให้มาสุดท้ายเลยนะครับผม มิววิ่ง ที วี แมน ผมว่าเขาน่าจะหมดเนื้อหมดตัวจริงๆแล้วอ่ะ สงสารน่ะ ให้เขาไปนะครับผม สงสาร เขาให้มาเยอะมากนะครับผมหมดเนื้อหมดตัวเลย